วันเพ็ญเดือน12พักตีกอนควายตีชิง ฮะ ลอยลอยเป็นกอง <laughs> ลอยลอยเป็นกองลอยเป็นกองกันแล้วเด็กหญิงแก้วเอาขี้ขึ้นมาดม เด็กหญิงแก้วเอาขี้ขึ้นมาดม เป็นลมเป็นลมเป็นลม เป็นลมเป็นลมเป็นลม อะไรต่อ รุ่นพี่หยิบขี้ขึ้นมาดม อะไรเนี่ยรักคนเดียวแตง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 เต้นเพลงกางเกงช้างให้หน่อยดิเรามีกางเกงช้างไหมอ่ะเดี๋ยวแบบนึง มีกางเกงช้างไม่มีเลย ไม่เป็นไร เรา วันนี้อยู่กันในแบบนี้ก็จะมาส่งของนะคะ สุสานคนโสดเดี๋ยวเอาใส่ฟักทองให้นะสุสานคนโสดอยู่ฝั่งโน้นไปสุสานคนโสดกันไม่รู้ทำไมมันมีทางแบบนี้ มันให้ทางแบบนี้ทำไม ฮะ ติดแล้ว มาส่งของลาลาลามาแล้วค่ะ80อะไรเนี่ยคุณตู่อยู่นี่เหมือนกันเหรอคุณตู่ งั้นไปเอา ของ แงง ส่งของ ส่งของ โอ้มันไกลจะไปได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรถ้าไกลเราก็มา เอาของตัวนี้ต่อ ไปฝั่งนี้มีทางแล้วมันมีทางให้แล้วเหรอ แงน นี่ไป บ้านใครนั่นน่ะเดี๋ยวค่อยไปสไปเดอร์แมนสะพานบ้านนา บ้านนามันตัวอะไรอ่ะน่าจะมาเลี้ยง หน่อยสิเสร็จแล้ว ตูขาตรู ไปความลับบ้านตู ตูนี่มันรวยเด้อ โคตรรวย มันโคตรรวยอ่ะไปกันเถอะ ไม่ต้องมาบ้านตรูแล้วไปกับไอ้ของ รับส่งกันตอนนี้มา อย่าตกนะอย่าตกนั่นแหละ อ้าว พูดยังไม่ทานขาดคำ รถก็ตกเลย อ้าว เนี่ย ขับในน้ำนี่แหละ นะขับในน้ำนี่แหละมันมีทาง ขึ้น เนี่ยไป งั้น <laughs> คลิปนี้ไม่มีตลกแล้วนะคะ คนนี้เหรอ คนที่สักนั่นเหรอ ป้าสองคนนี้ก็สองคนนี้ ไม่มีใครอยู่เหรอ อ๋อ อ้าว วาร์ปมาเลย <laughs> วันนี้เราจะไปดูความลับบ้านกำนัน ไป ดูความลับ บ้านกำนันกัน เมื่อ วันที่ 5 เมียของกำนันได้ตายจากไปกำนันเสียใจเป็นอย่างมาก และกำนันมักจะไม่ชอบ ให้ใครเปิดตู้เย็นกำนันมักจะชอบ นั่งเล่นที่เถียงนาเป็นประจำ บางทีเถียงนา ที่กำนันชอบนั่งอาจจะมีอะไรที่สามารถเปิดตู้เย็นได้ อะไรอ่ะ เถียงนาตรงนู้นเหรอ เถียงนา เฮ้ย ก็จะขึ้นรถ เถียงนาก็เถียงนานั่นไง เถียงนานั่นไง ร้านไง ตรงนี้กับตรงนั้น ตรงนั้น เฮ้ย ตรงนี้แล้วกัน สำรวจตรงนี้ก่อน อ้าว คุณเจมีเหรอ อันแรกก็เจอเลย เดี๋ยวจะไปสร้างบ้าน สร้างบ้าน อย่าสิ อย่า จะทำอะไรเนี่ยฮะ ขอสร้างบ้านตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยว นึง ล็อกบ้านไว้ด้วย เธอเป็นนางฟ้าในหมู่สัก เอารถหายไปไหน ไม่เป็นไร เธอเป็นนางฟ้าในหมู่สะก้อย อะไรก็ไม่รู้ แงน อย่าหายนะ เราจะออกตรงไหนเนี่ย อะไรเนี่ย ออกไม่ได้อะ ใครก็ได้ช่วยที ไม่น่าเลย ว่าไปที่บ้านสิคะ ไปไหน ต่อดี ไปเล่นโก วา โกโกวา แล้วนางเงือกเหรอ ไปเล่นโกโกวา โกโกวา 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 แล้วโกโกวา ปอบ ปอบ โกโกวายังอยู่ไหมนะ นี่ไง ฮะ ตกแมป ฮะ อ้าว เป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ว้าไปที่บ้านต่อ บ้านเรา ฮะ ค้านแค่หรอ งั้นขอรีเซ็ตก่อน เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ ลอยกระทงกัน กดนางงามขอไปเข้าไปดูหน่อย อ่ะ ก็เป็นกระทงนี่ ลอยกระทง ซื้อกระทง แป๊บหนึ่งนะ วันเพ็ญเดือน 12 พระตีกลองควายตีเชง <laughs> ควรเป็นอะไรดีอ่ะ นี่ไง ลอยลอยเป็นกอง เป็นกอง ลอย ก็ขอจบการแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บไปว่ายน้ำ นี่ไง แอะ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ